สวัสดีครับ
ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือค่ะ
และตอนนี้ครับเราทั้งสองคนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับแล้วก็กำลังมองหาพี่จุนเรืองฤทธิ์จากฝ่ายรู้เทคสวทชเครือข่ายภาคเหนืออยู่นะฮะ
น่าจะอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวไปช่วยกันตามหาดีกว่านะคะ
ครับ พี่จุนครับ
โอ้พี่จุนคะ
อ๋อ สวัสดีครับ
โอ้โหกำลังยุ่งอยู่นะฮะ
นี่มาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะมาแล้วสวัสดีค่ะ
กำลังยุ่งอยู่ครับ สวัสดี
สวัสดี
พี่จุนค่
ครับพี่จุน
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
มาทำอะไรแถวนี้คะ
วันนี้ผมจัดฝึกอบรมครับ
ค่ะ
อบรมเชิงปฏิบัติการการใช้ไส้เดือนดินในการย่อยสลายขยะอินทรีย์
อืมค่ะ ค่ะ ทำเอาไปทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยครับเรามาทำปุ๋ยกันนะครับ
อ๋อค่ะ
วันนี้เนี่ยเราสวทชภาคเหนือร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือโครงการหลวงนะครับโครงการหลวงนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็มีศาสตราจารย์ดร.อนันต์ตันโช
ค่ะ
เป็นวิทยากรหลักนะครับ
อ๋อค่ะแล้วผู้ที่เข้ารับการอบรมนี่ล่ะคะเป็นใครมาจากไหนคะ
เราเปิดอบรมครั้งนี้เนี่ยเราประกาศทางเว็บไซต์แล้วก็วิทยุนะครับหรือแม้กระทั่งทีวีทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็มาจากทั่วประเทศ
แล้วก็ ทั่วประเทศเลยนะครับ
เป็นผู้ประกอบการ
เป็นทั้งผู้ประกอบการและเกษตรกรนะครับ
อืมค่ะ
มากันเยอะมากเลย
ค่ะ
100 กว่าคน
100 กว่าคน
แต่เราก็รับเฉพาะ50 คน
อ้าวแล้วที่เหลือล่ะคะ
นะครับ ที่เหลือก็เป็นรุ่นต่อไปดีกว่านะครับเราก็เลยเปิดอีกรุ่นหนึ่งนะครับประมาณเดือนสิงหาคม
อ๋อ ค่ะ
มาอบรมกับสวทช.ภาคเหนือ เพื่อที่จะได้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดิน เอาไปใช้ปรับปรุงวิธีการเลี้ยงไส้เดือนดิน เพื่อจะได้ปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพดีออกมาใช้ทั้งในบ้านในครัวเรือนแล้วก็ออกจำหน่ายค่ะ
และนี่คือหนึ่งกิจกรรมดีๆครับจากรู้เทคสวทชเครือข่ายภาคเหนือครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชมพบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือได้ค่ะ
ทาง NBT เชียงใหม่ครับ
เรา3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ